สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวแบบบ้านๆ ตามสไตล์ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ มื้อนี้ก็บ่ได้มาเฮ็ดกับข้าวจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็จะพามาเก็บเห็ดค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง บ่มีป่าไปเก็บนำเขาดอกค่ะพี่น้อง อยากไปอยู่ค่ะ ยากลูกน้อยจ้าพี่น้อง เห็ดก็บ่ออกให้เก็บอยู่เฮือนค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ นั่งล้างถ้วยอยู่ทุกมื้อทุกมื้อพี่น้อง บ่เห็นเห็ดออกค่ะ เห็ดหูหนูออกอยู่ต้นแคค่ะ พอดีต้นแคมันตายค่ะพี่น้อง เห็ดก็เลยออกจ้า พอดีเลยค่ะพี่น้อง เอาไปแกงใส่หน่อไม้ค่ะพี่น้อง เอาไปแกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ ค่ะ จะเอาไปผัดก็ได้ค่ะ ผัดใส่ขิงก็แซ่บค่ะ เนาะ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเก็บเห็ดจ้า เป็นตาอยากหัวเนาะ ย่างผ่านไปผ่านมาอยู่ทุกมื้อบ่เห็นจ้าพี่น้อง จนว่าบาน จนว่าใหญ่หมดแล้วค่ะ มื้อนี้พี่ก็จะพาพี่น้องมาเก็บเห็ด แล้วก็จะมาเว้าสู่พี่น้องฟังค่ะ ว่าเป็นหยังเฮ็ดคลิปลงไปแล้วลบออกเนาะค่ะ พอดีมีเกิดปัญหานิดหน่อยจ้ะ ก็คือ สมัยก่อนค่ะ เราก็ใช้แอปตัดต่อเป็นแอปวีวาค่ะ ต่อไป แล้วก็เราก็เคยโหลดเพลงอยู่หลังบ้านแหมค่ะ เคยโหลดเพลงอยู่หลังบ้าน ผู้ใดเคยโหลดก็จะฮู้เนาะค่ะ เราก็โหลดมาใช้อยู่ประมาณสองสามเพลงนี่แหละค่ะ พอดีเราก็เฮ็ดคลิป บัดทีนี้เราก็เลยโหลดลงเพจ เราเอาเพลงในยูทูบอะไปโหลดลงในเพจในเฟซบุ๊กค่ะ เราก็โดนติดลิขสิทธิ์ ก็เลยบ่ใช้ค่ะ ก็เลยบ่ใช้เนาะค่ะ ก็เลยบ่เอาเพลงนี้ รู้ว่าเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ ก็เลยบ่เคยโหลดลงในเพจจักเทื่อค่ะ ก็เพจโหลดลงเฉพาะในยูทูบค่ะพี่น้อง ผ่านไปตั้งโดนค่ะ เป็นปีแล้วค่ะ ใช้แอปวีวาค่ะ แต่ว่าล่าสุดนี่ก็ใช้แอปตัดต่อใหม่แล้วค่ะ เป็นเคียมาสเตอร์เนาะค่ะ ก็ใช้ใหม่แล้ว ก็บ่ได้ใช้เพลงวีวาในเพลงที่เราเคยโหลดมาก็บ่ได้ใช้อีกแล้วค่ะ เผอิญแหมก็เลยแบบ หว่างเดือนที่แล้วติดลิขสิทธิ์ค่ะ เป็นเพลงซาวค่ะ เป็นเพลงซาวก็โหลดมาแล้วก็ไปลง ก็เลยติดเพลงซาว ต่อไปก็เลยไปแก้ไข เขาแจ้งมาเป็นเมลให้เราไปแก้ไข เราก็เลยไปแก้ไขโดยการเปลี่ยนเพลงใหม่ ก็กลับมาใช้ได้ปกติ ก็มาสร้างรายได้ปกติเนาะค่ะ บัดทีนี้โหลดเพลงในยูทูบนะคะ ในแอปยูทูบมานะ ก็บ่มีการแจ้งเตือนนะคะ ว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์แหมค่ะ บ่มีการแจ้งเตือนเลย ก็เลยมื้อนั้นได้ยินช่องเพิ่นเว้า เราก็เลยเข้าไปเบิ่งของเรา คือเข้าไปในคลิปแหมค่ะ เข้าไปในคลิปของเราเสร็จแล้วเราก็จะไปกดรูปสามเหลี่ยมเนาะค่ะ รูปสามเหลี่ยมขวามือ เรากดลงไป เผอิญ มีการเก็บลิขสิทธิ์เพลงค่ะ เข้าไปในคลิปของเฮาเด้อค่ะ เข้าแล้วก็กดขวามือ ก็สิเป็นใต้คอมเมนต์นะคะ มันก็สิมีบอกว่าเพลงไผ เขาบอกว่าเพลง ฟังเพลงฟรี ไม่มีโฆษณา เป็นของ YouTube Premium โดนเก็บค่าลิขสิทธิ์หนึ่งแห่งค่ะพี่น้อง ใส่มาหลายหลายพี่น้อง ว่าแม่นเป็นร้อยคลิปแล้วพี่น้อง ก็เลยไปไล่ลบประมาณเกือบ 20 คลิปค่ะ ก็เลยก็บ่ฮู้ว่าเฮาได้รายได้ หรือว่าเฮาจั่งใดก็บ่ฮู้ค่ะ แต่ก็ได้เงินรายได้ทุกเดือนเนาะค่ะ ก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นจั่งใด แต่ว่ามันก็เป็นสีเขียว ตัว S ก็เป็นสีเขียว ก็บ่มีการบอกว่าเฮาละเมิดลิขสิทธิ์เด้ แต่ว่าเขาบอกเฮาว่าเขาเก็บค่าลิขสิทธิ์หนึ่งแห่ง ผู้ใดเคยโหลดเพลงใน YouTube มาใช้เนาะค่ะ ลองไปกดเบิ่งค่ะ ว่าเป็นของคนคือคุณแม่บ่ค่ะ เดี๋ยวสิขึ้นรูปให้เบิ่งเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บเห็ดก็สิหมดแล้วพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ จ้ะ เห็ดหูหนูค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เลยเป็นปัญหาให้คุณแม่นี่ลบคลิปออกค่ะ ก็ตั้งแต่คลิปไอ้มะนาวดอง มะนาวเชื่อม ที่จริงอันสองคลิปนี้บ่ติดลิขสิทธิ์เนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็อยากสิเคลียร์ออกค่ะ ว่าต่อไปนี้เฮาว่าจะบ่ใช้เพลงเนาะ เฮาก็เลยอันใดที่เฮาเคลียร์ได้ เฮาก็จะเคลียร์เนาะค่ะ ไอ้คลิปก่อนหน้านั้นเฮาเคลียร์บ่ได้ เฮาก็เลยปล่อยเลยตามเลยค่ะ แต่ว่าก็ได้เงินทุกเดือน คลิปใดที่เขาบอกว่าเสียค่าลิขสิทธิ์หนึ่งแห่ง ก็ขึ้นสีเขียว ตัว S สีเขียวคือเก่าค่ะ ก็บ่ได้ว่าละเมิดลิขสิทธิ์ แต่ว่าเสียค่าลิขสิทธิ์ น่าจะแบ่งลิขสิทธิ์เพลงอะค่ะให้เขา ก็เลยเอามาเตือนให้พี่น้องฮู้ค่ะว่า ผู้ใดที่เคยโหลดเพลงที่อยู่หลังบ้านของ YouTube มาใช้ค่ะ ก็สิมีการเก็บค่าลิขสิทธิ์ค่ะ อันนี้ก็บ่ฮู้เลย เป็นความรู้ใหม่เลยค่ะพี่น้อง เป็นความรู้ใหม่เลย ว่าสิไปแก้ ว่าสิเปลี่ยนเพลงก็บ่รู้สิเปลี่ยนจั่งใด เปลี่ยนบ่เป็น แต่ว่าเคยไปเบิ่งของคลิปคนอื่น เห็นเขาบอกว่าให้ลบทิ้งอย่างเดียว เห็นว่าคลิปมันยอดวิวบ่หลาย เฮาก็ลบถิ้มออกไปประมาณเกือบ 20 คลิปนะคะ หลายบ่หลาย เกือบ 20 คลิปอะ นั่นแหละ ก็เลยเป็นปัญหาค่ะ เป็นปัญหาตอนนี้ว่าลงคลิปไปแล้วก็เลยลบออก ก็เลยเอามาเตือน มาบอก มาแชร์ให้พี่น้องระมัดระวังโตค่ะ หลอกให้เฮาเอามาใช้ว่า เพลงฟรีบ่ติดลิขสิทธิ์ พอเอามาใช้แล้วต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ โอ้ย พี่น้อง ถ้าแม่นต้มมันตั๋วกันคักเนาะค่ะ เก็บเห็ดก็สิแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ก็เอามาฝากมาแชร์ให้พี่น้องได้ฟังเนาะค่ะ ว่าผู้ใดบ่รู้ก็ต้องรู้ว่าช่วงนี้ตอนนี้นะ เขาสิเข้มงวดคัก อันใดบ่จำเป็นต้องใส่ เราก็บ่ต้องใส่ สงสัยสิได้เฮ็ดแบบคลิปใบ้ล่ะค่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง บางเที่ยงัวก็ฮ้อง เสียงตัดหญ้า เสียงเครื่องสูบหญ้า เสียงลูกฮ้อง เสียงงัวฮ้องสารพัดค่ะพี่น้อง อยู่ทุ่งนามีแต่เสียง เดี๋ยวก็ไก่ฮ้อง เดี๋ยวก็ไก่กระตากแหมค่ะ มันก็เลยมีปัญหาหลายค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นปัญหาที่เป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็เอามาเตือน มาบอกพี่น้องให้ระวังโตนะคะ ลองไปเบิ่งเนาะค่ะ ลองไปเบิ่งคลิปเจ้าของเบิ่งค่ะ เข้าไปเบิ่งคลิปเจ้าของ แล้วก็กดรูปสามเหลี่ยมขวามือ ข้างล่างมันจะบอกรายละเอียดว่าเราจ่ายลิขสิทธิ์ให้ไผเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเยี่ยมมาชมและเป็นกำลังใจให้จ้า